วันนี้นะครับโจจะมาตอบปัญหานะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับการติดแท็กซิ่งแล้วจะสามารถออกรถได้หรือเปล่านะครับลูกค้าที่ติดแท็กซิ่งเนี่ยบางท่านเนี่ยติดแบบไม่รู้ตัวย้ำอีกครั้งหนึ่งชัดๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดแท็กซิ่งนั่นหมายถึงว่าท่านได้ไปกดขอสินเชื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตในแอปมือถือในแอปอะไรก็ตามในมือถือที่ท่านกดบอกว่าบางท่านบอกกดเล่นๆแล้วไม่ผ่านด้วยไม่รู้ว่าคือเกิดแท็กซิ่งนั่นแหละครับทุกครั้งที่เรากดไป1ครั้งที่เขาบอกยอมรับในการตรวจเงื่อนไขเครดิตเนี่ยนั่นคือแท็กซิ่ง1ครั้งถ้ายิ่งไม่ได้รับการอนุมัติเนี่ยอันนี้ปัญหาใหญ่สำหรับบางแบงก์ต้องพูดอย่างนี้นะครับบางท่านเนี่ยกดครั้งเดียว2ครั้งไม่ซีเรียสนะครับบางท่านเนี่ยพอเช็คมาแล้วจริงๆเนี่ยกดไปบางทีต่อเดือนนะฮะไม่ต่ำกว่า20 ครั้งนะฮะอันนี้ต้องระวังนะครับทำให้เครดิตเราเนี่ยดูแย่ลงไปไม่ได้ติดแบ็คลิสต์นะแท็กซิ่งไม่ใช่แบ็คลิสต์สามารถซื้อรถได้แต่ถ้ามันเกินเนี่ยหมายถึงว่าเกิน5ครั้งต่อเดือนเนี่ยอันนี้มันดูล่อแหลมเพราะว่ามันจะดูว่า1ถ้าเราไปขอกดในแอปมือถือเนี่ยแบงค์เขาจะมองว่าสถานะทางการเงินของเราเนี่ยแย่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของแท็กซิ่งขอสินเชื่อรถยนต์เนี่ยแบงค์ที่3เขาดูแล้วเอ๊ะเขาก็ต้องสงสัยว่าทำไม2ครั้งแรกไม่ผ่านเพราะอะไรอันนี้ต้องแยกก่อนนะครับสำหรับลูกค้าต้องฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับแท็กซิ่งที่กดในการขอสินเชื่อวงเงินบัตรสินเชื่อรถเนี่ยต้องแยกก่อนนะครับบางทีเราก็อยากจะกดอยากจะมีเครดิตบ้างไม่ได้ว่าร้อนเงินนะต้องบอกก่อนบางทีจะไม่ได้ร้อนเงินอะไรแต่ว่าเอ้ยอยากจะสร้างเครดิตเพราะว่าตัวเองไม่เคยมีเครดิตอะไรเงี้ยไปลองกดแล้วมันไม่เกิดการอนุมัติอุ้ยมันก็เกิดแท็กซิ่งแล้ว1ครั้งพอหลังจากนั้นปุ๊บอีกอาทิตย์หนึ่งเดินมาที่เต็นท์จะมาซื้อรถก็บอกกับเซลล์ว่าฉันไม่เคยมีเครดิตใดๆเลยฉันไม่เคยผ่อนอะไรเลยฉันใสสะอาดปุ๊บแต่พอเซลล์กับไฟแนนซ์เขาตรวจเช็คเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวพี่ไม่มีเครดิตถูกต้องแต่ว่าพี่มีแท็กซิ่งมา1ครั้งนะครับพี่จะฟรีดาวน์ไม่ได้พี่ต้องใช้เงินดาวน์ 15% ถึง 20% อันนี้ต้องบอกก่อนมันเป็นประมาณนี้นะครับลูกค้าต้องเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้นะครับการที่เราจะไปกดดูในสินเชื่อแอปมือถือเนี่ยต้องอ่านก่อนนะครับว่าไปกดยอมรับว่าให้เขาตรวจเครดิตเราหรือยังแต่ถ้าไม่ได้ร้อนเงินหรือว่าไม่ได้อยากอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปกดเล่นนะครับถ้าก่อนจะซื้อรถหรืออะไรก็ตามนะครับมันจะเกิดแท็กซิ่งแท็กซิ่งก็คือการที่ขอสินเชื่อเนี่ยกด1ครั้งก็คือแท็กซิ่ง1ครั้งถ้ายิ่งไม่ผ่านการอนุมัติก็คือมันก็จะดูแย่ไปเลยอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยจะบอกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าถ้าครั้งแรกไม่ผ่านอย่าพยายามครั้งต่อไปนะครับควรทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งหรือว่าอย่างน้อย15 วันแล้วค่อยไปแบงก์ต่อไปถ้าเราไปกดบางทีพร้อมกันเนี่ยแบงค์นี้ไม่ผ่านแบงค์นี้ไม่ผ่านเนี่ย3-4 ครั้งเนี่ยมันดูแย่แต่ถามว่าซื้อรถได้ไหมซื้อได้ถ้าสมมุติว่าเจอมาสัก3ครั้ง4ครั้งเป็นเรื่องบัตรเนี่ยแล้วมาซื้อรถเนี่ยโอเคบางทีเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เงินดาวน์แต่บางทีเนี่ยบางแบงค์เนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสแล้วสามารถเฮ้ยพี่ปรับดาวน์20ขอปรับดาวน์สัก 10% ได้ไหมบางทีลูกค้าชัดเจนอาชีพชัดเจนอะไรเงี้ยมันสามารถซื้อรถได้ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะครับซื้อได้ปกติบางทีเราไปขอเยอะเกินไปบางท่านเนี่ยขอโทษนะครับ40 ครั้งต่อเดือน 50 ครั้งภายใน 3 เดือนนี่คือมันเยอะไปนะครับแท็กซิ่งซื้อรถได้นะครับแต่อาจจะฟรีดาวน์ไม่ได้แค่นั้นเองแต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคันบางคันเนี่ยมันก็ซื้อสามารถฟรีดาวน์ได้มันอยู่ที่ว่าราคาเซลล์เขาจะเป็นคน manage ดูว่าคันนี้จัดได้เท่านี้พี่กับราคาขายมันห่างกันมันบางทีมันก็ดาวน์ 9,000 ดาวน์หมื่นเดียวได้นะครับแต่มันอาจจะดาวน์ 5% หรือดาวน์ 0% เนี่ยอาจจะขอไม่ได้บางท่านบางแบงค์เขาอาจจะขอคนค้ำประกันมาสักคนหนึ่งเพื่อรับประกันความเสี่ยงเพราะว่าบางทีแท็กซิ่งเราถ้าเกิน10 ครั้งขึ้นไปเนี่ยภายใน3 เดือนเนี่ยมันดูเสี่ยงถ้ายิ่งเป็นการขอสินเชื่อบัตรเครดิตหรือสินเชื่อเงินสดเนี่ยเกิน10 ครั้งขึ้นไปภายใน3 เดือนเนี่ยเขาจะดูว่าสุขภาพทางการเงินเราแย่นะครับไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อาจจะขอคนค้ำประกันมาหรืออาจจะให้เพิ่มดาวสักหน่อยนึงนะครับแค่นั้นถามว่าแท็กซิ่งจะหายภายในกี่เดือนอย่างน้อยแท็กซิ่งเนี่ยมันจะหายไหมไม่หายแต่ว่าเขาจะดูเป็นไตรมาสสมมุติว่าเมื่อ3 เดือนเนี่ยขอมาแล้วเช็คแล้วโอ้โหพี่10 ครั้งว่ะควรทิ้งไว้สัก6 เดือนคุณอาจจะไม่เจอแท็กซิ่งแล้วแต่ว่าหลังจากนี้นับไป6 เดือนถ้ายังเจออยู่ก็อาจจะดูดีขึ้นมาหน่อยนึงแท็กซิ่งน่ากลัวมากนะครับแต่ถามว่าบางเต็นท์เนี่ยเขาเช็คไปตุ้มบางแบงค์ต้องบอกบางแบงค์เขาซีเรียสมากคือคุณมีแท็กซิ่งแค่ครั้งเดียวเขาก็ไม่เอาเลยจบเลยดาว30ดาว40แต่บางแบงก์ก็ยังคุยกันได้นะฮะไม่ต้องซีเรียสสมมุติว่าเช็คไปเจอครั้งเดียวเขาก็อาจจะขออะลุ่มอล่วยคุยกันได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ใช่ว่ามีแท็กซิ่งครั้งเดียวแล้วก็จะซื้อรถไม่ได้เลยไม่ใช่แท็กซิ่ง1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งยังสามารถคุยกันได้ยังซื้อได้ปกตินะครับส่วนเรื่องเงินดาวก็ลองคุยกันอีกทีนึงกับทางเต็นท์กับทางเจ้าที่ขอช่วยผลักดันกันนะครับก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับลูกค้าเนี่ยที่มีแท็กซิ่งมาเยอะๆเนี่ยยังไงผมคิดว่าแท็กซิ่งก็ยังดีกว่าแบ็คลิสต์ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับแท็กซิ่งเกี่ยวกับปัญหาต่างๆในการจะซื้อรถเนี่ยประสบปัญหาต่างๆไปที่ไหนแก้ไม่ได้ยังไงก็ฝากเซลโจ BIGCAR ไว้แล้วกันฝากเพจเซลโจ BIGCAR ไว้ด้วยนะครับลูกค้าที่ต้องการรถและปรึกษาเนี่ยเข้ามาปรึกษาเซลโจได้เลยฟรีนะครับไม่ต้องกลัวอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลรับเงินสดอาชีพทุกอาชีพเกษตรกรกรีดยางร้านทำผมทำเล็บนะครับได้หมดกรีดยางบุคคลจ้างบุคคลก็ได้นะครับไม่ซีเรียสกรีดยางบางทีเนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยให้เหมาไปเลยแล้วแบ่งคนละครึ่งอย่างนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับแท็กซิ่งซื้อรถได้นะครับมีปัญหาตรงไหนโทรหาเซลโจหรือทักหาเซลโจตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับได้24 ชั่วโมงนะครับหรือว่าลูกค้าติดขัดปัญหาตรงไหนก็บอกได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับเซลโจพร้อมแก้ปัญหาให้ทุกท่านนะครับสำหรับเรื่องรถยนต์มือสองสำหรับวันนี้เซลโจต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ